โก้อีสานพาแดกมาเซอร์ไพรส์อันกาฬสินธุ์จะเป็นยังไงเพราะว่าอันมันบ่รู้หรอกว่าโก้พาแดกเป็นไผแล้วก็สั่งก้อยสั่งก้อยมากินหลายๆจานเบิ่งว่าอันมันสิรู้สึกจังได
โอ้ <laughs> พ่อได้บ่ครับเพราะว่าผมอยากจะกินได้ไหมครับ
ขออีกจักจานก่อนได้บ่ครับ
เสียไปไหมนี่แม่
ขออีก
เอาเอาจานไง
หิวมาแต่ใส่วะ
อันไอ้มาหาได้น้องไอ้โทรหาบ่ติดไปน้องเข้าห้องน้ำเวลาอยู่หม่องใด
อยู่ปั๊มมันครับปั๊มมันเอสโซนะครับนี่
เข้าห้องน้ำในปั๊ม
แมน
โอ้นี่ปั๊มนี่แหละที่อันเพิ่นกันมาใส่บริการอยู่เนาะ
พอมีห้องอาบน้ำอยู่แล้ว
เออ จอดรถไปก่อนเนาะ มากาฬสินธุ์ครับพี่น้องมาตามหานี่นี่ถามว่าไงจอดจอดปากทางฮองฮีกาฬสินธุ์เนี่ยอันพูดไทยแหล่หน้าอันโอ้อันอันอันพูดไทยแหล่มันอยู่หม่องไหนพ่อเถียงหน้าบอกอันไหมตรงไปแฮแมนเล่นบ่ครับพ่อโอ้นี่นะเอ้ยเอ้ยเห็นพอดีพอดีโชค
นอนอยู่เนี่ยเนี่ยอยู่นั่นน่ะ
อยู่พอดีอยู่พอดี
นั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยนอนอยู่ในบ้านนั่นน่ะ
โอ้ยอยู่พอดีเลยอันไอมาหาได้น้องโอ้ยพี่น้องครับน้องอันไอ้โทรหาบ่ติดไปน้อง
สวัสดีครับผม
ไอ้โทรหาอยู่
โอ้โทรหาอยู่เอาเบอร์ไอ้เบอร์ใดวะผมบ่ได้เมมไว้ไอ้ผมเมมสลับไล่ซื้อยังสิโทรมาได้ผมกันเล็กน้อยมันโทรกวนผมเออมันโทรกวนผมหลายเล็กน้อยนักเรียนน่ะ
โอ้โอ้มาโทรมาหลายเนาะ เห็นน้องบอกว่าขันมาทางกาฬสินธุ์อันมาหาผมก็เลยแวะมาหาอันผู้ไทยแหล่นะหลังจากครั้งที่แล้วไปหาอ้ายเนาะ
แม่นครับไปกินร้านพี่อีนนั่นแหละ <laughs> กินข้าวต้องกินเยอะๆแต่ถ้ารักกันนานๆต้องแต่งงานกัน
คุณเมืองคุณเมืองหลายอยู่เด้
เอาก็บ่กิน เจ้าออกแล้ว
เจ้าต้องกินใส่ เขาบอกว่าร้านในย่างตลาดนี่เขียงนุ่งเขียงเนื้อหม่องไหนร้านใหญ่วะน้อง
ร้านร้านพี่หมอนนี่ใหญ่ที่สุด
ร้านพี่หมอนบ่
แม่นอยู่หน้าโรงเรียนพินิจราชบำรุงครับ
ว่าสิส่วนน้องไปกินได้มื้อนี้
ผม ได้ครับได้
กินกับอ้ายนะ
ครับครับผมยินดี
เลี้ยงน้องผู้สาวอยู่นี่บ่ผู้สาวน้องมาแม่น้องสวัสดีจ้าออกมารถน้องนี่ผู้สาวบ่นี่
<laughs> ผู้สาวผู้สาวเปล่าครับ
ขอเป็นเงินแหน่ขออนุญาตเนี่ย
ครับเอาเชิญครับพี่ว่าเบิ่งไออันนี้ก็คือเป็นเป็นแค่ทงหน้านี่เป็นเฮียนเก่าของอันอันลูกหน้าผมเพิ่นมาเฮ็ดอยู่
โอ
อยู่นำกันกับเมียเพิ่น้ บัดนี้เพิ่นไปสร้างอยู่ทั้งพุ่นหลังใหม่
เปิดไฟเลยบ่นี่
ก็ไฟมันบ่ค่อยเปิดผมมีแต่เสียบเอาครับพี่เสียบเสียบเลยเพราะว่า
เสียบเสียบเออเออเออ
ผมแต่ว่าบ้านอีหลีผมอยู่ในหมู่บ้านผมบ่ได้เข้าไปอยู่นะ
อ๋อนี่คือมาอาศัยอยู่นี่
แม่นผมผมมาอยู่ทงซื่อๆ
อันนี้เฮ็ดเอาบ่นี่คือได้ศิลปะดีแต่ว่านี่แหละมัน
อันนี้มัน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 
มาเองวะ
เก่าแล้วมามาเฮ็ดเองบ่
เขาเลี้ยงไปเห็นบ่ครับนี่
ว่ามันมาเลี้ยงเนี่ยผมปัดกวดเลยพี่ปัดกวดมันกับข้าวเดียวมันมาไหม
โอ้ โอ้ได้ชักว่าวดูวะนี่
ผมบ่ได้เรียนมาโดนนะครับบ่ได้เรียนมัน
ชักได้ชักดูวะ
เป็นโอ้ยมันมันบ่
นี่พี่น้องนี่นี่ว่าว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 อีหลีนี่นี่
ผมก็ ครับบ่าวสืบสาน
ว่าวสืบสานเนาะ
ครับครับสืบสานประเพณีครับ
โอ้อันนี้เครื่องเสียงมันตอนนี้เนาะ
แม่นครับก็รับออกงานออกแม่นครับผมก็ออกก็มีคนจ้างก็ออกคือว่าพอได้เงินผมก็ซื้อ
รับงานน้ำบ่ อุ้ย อันพูดไทยแรกเพิ่นอัน
ครับผม
รับเครื่องเครื่องเสียงน้ำได้นี่
ครับผม
มีมิกมี
ครับขยายครับ
เอ็น พี อี พุ่นเด้นี่มีพวก power พวกขยายที่ไอ้ชื่นชมบ่แม่นจังซี่เพราะอันนี่เป็นเป็นคนที่ทำมาหากิน
ครับอันนี้ก็เป็นขยาย ครับ
อ่าเปิดผมไปเบิ่งเนี่ยเฮ็ด YouTube เนี่ย ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วดิเพราะว่าเจ้านี่เป็นแฟนคลับเมื่อวานผมเจอโน่ไทยบ้านเซียนลังบอกว่าผมติดตามอันนี้มาหลายปีเลยได้อ้ายแรกๆยุคเพิ่นยัง
ครับผม
ยุคตะกี้เพิ่นพวกผมเบิ่งกันว่าซั่น
ครับ
ซุ่มเซียนหลังซุ่มนั่นน่ะปะท่าทั่วบรรยากาศอยู่บ้านแน่นอนพาไปเบิ่งเนี่ย
ครับเดี๋ยวสุภาพ
ย่างขึ้นบันไดลงบันไดซื่อซื่อก็เมื่อยหลาย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มีแต่เมื่อย กินหยังก็แน่นเบิด กินน้อยน้อยก็แน่น จุกเสียบขึ้นมา
อืม
เลยไปหาหมอ หมอว่าไขมันพอกตับ จ้ะ ไขมันในเลือดสูง เห็นเขาว่าตัวนี้ดีก็เลยซื้อมากิน ก็เลยลองกินไปเดือนกว่ากว่านี่ล่ะ เลยไปหาหมออีกเทื่อหนึ่ง หมอบอกว่าไขมันลดลง เมื่อยก็บ่เมื่อย เฮ็ดเวียกได้ดีขึ้น ก็เลยกินมาเรื่อยเรื่อยก็บ่ค่อยเมื่อยแล้ว กินต่อไปตั่วมันดีแหม เป็นสมุนไพร ผู้ใดมีอาการเมื่อยค่าตับสูงก็ลองเบิ่งเด้อ เอามากินสิดีขึ้น
อันนี่แต่ละมื้อเฮ็ดงานอีหยังจังไดน้องนอกจากเฮ็ดคลิปหรือว่าคลิปอย่างเดียวเลย
ผมไอ้กะขับรถส่งคนล่ะครับผม
โอ้ครับรถส่งคนเขาจะสิโทรมาถามเองบ่ครับ
เพราะว่า แม่นแบบ บ่ครับบางคนแต่ว่าบางคนก็ก็เอาเบอร์ไว้อยู่แต่ว่าส่วนมากอะคือผมไปถามเอาเองเขาเจ้าสินั่งอยู่ศาลาเจ้าไอ้
อ่า ริมทางบ่ครับ
ศาลาแม่นครับศาลาริมทางทางสิไปห้วยเม็กจั่งซี้นะ อ่าผมก็อยู่แถวบ้านผมนี่แหละ
อ๋อ บ้านหลังนี้ติดกล้องวงจรปิด
ครับ
เปิดเห็นในโทรศัพท์ขออภัยไม่ อยู่บ้านครับแต่กล้องอยู่ไส
นี่คือว่า
ใช้กล้องอยู่ไส
อันนี้บ่มีกล้องเนี่ยครับติดไว้กันเด็กน้อยเกรียนนะครับเขามาลักตัดอูผมซุม
แน่
เอฟ ซี พวกมันเด็กน้อยนัก
มันลักตัดอู
เด็กน้อยนักเรียนแม่นครับเขามายามผมบ่อยู่เขามาลักตัดอูถิ่มไว้นี่วันนี้บางคนก็ลักเอาอูผมไป ผมก็เลยสั่งเลยติดกันไว้นะครับติด
มันมาแกล้งบ่
ครับแม่นครับ
ได้ข่าวว่าสีสร้างบ้านถมดินกำลังสีสร้างบ้านแม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับคือคือถมดินแล้วว่างได้ใดนี่คือ
มองไหนไอ้ขออย่าไปเบิ่งเลย
จังว่าผมสิตั้งไว้จั่งใดบุแต่ว่าคนที่สร้างอะคือเขาสิมาสร้างให้ผมคือคนที่สร้างอยู่กรุงเทพครับคือเจ้เฟิร์นล่ะ
เจเฟิร์นที่เป็นไอ้
อันเจ้าของอันเครื่องสำอางไอ้ที่โฆษณาเครื่องสำอาง
ของเบิร์ดน่ะนะ
พี่ แม่นครับของ
เพิ่นสิเฮ็ดหยังให้
เพิ่นสิเฮ็ดเรือนให้ครับเพิ่นว่าสิ
จริงนะ
แม่นครับจริงครับผม
ไผโซนไหนที่บอกว่าที่เอ
พี่ครับ
เฮ็ดเฮือน
พี่ครับทางพี่เลยครับ
อันนี้บริเวณรอบบ้านคุณอั๋นกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
บ่เหยียบขี้เหยียบหยังบ่ล่ะนี่
บ่ครับย่างไปไล่นี่ได้เลยครับพี่บ่เป็นหยัง
บ่แม่นว่ามาเด็กน้อยมาลักขี้ใส่อยู่นี่เด้แล้วยามเข้าห้องน้ำยามเวลาอั๋นอยากเข้าห้องน้ำเวลาอยู่หม่องใด
ครับ อยู่ปั๊มมันครับปั๊มมันเอสโซนะครับนี่อยู่ใกล้ๆ
เข้าห้องน้ำในปั๊ม
แม่นวันนั้นก็เข้าอยู่นี่ก็ได้อยู่ครับบัดยามปวดถ่ายแต่ว่ามันก็ของของอันน้าผม
โอ
ก็ไปเข้าได้อยู่
้
แต่มันบ่ค่อยมันบ่มีน้ำนะครับบ่มีน้ำประปา
มีคนบอกว่าอันนี่แกล้งเหมือนให้คนแบบสั่งแกล้งเอาแม่นบ่หูหูอยู่ว่าเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ทำท่าซื่อๆเพราะเป็นคอนเทนต์แม่นบ่ครับขออนุญาต
อ๋อ
เพราะว่าอย่างเช่นอย่างเช่นอันบอกว่าไปร้านอาหารผมบ่เอาน้ำเด้อครับผมอยากให้ไอ้ถังน้ำแข็งให้ให้มันเปื่อยเป็นละลายแล้วก็เอามาเทใส่แก้วกินแทนน้ำเพราะว่าจะได้ประหยัดอันนี้มันเป็นคอนเทนต์แม่นบ่ครับ
บ่ได้เป็นคอนเทนต์ครับคือว่าความหมายคือว่าผมประหยัดคือว่าเราเรา
เรื่องจริงแม่นบ่ครับ
แม่นเพราะน้ำมันกินได้คือน้ำแข็งละลายเวลาผมไปกินหมูกระทะนี่น้ำแข็งละลายมันเป็นน้ำมันก็กินได้อยู่เดะครับมันก็เทกินได้ มันก็ประหยัดเงินเราเราบ่ต้องไปซื้อขวดน้ำมากินแค่นั้นเอง
ผมนึกว่าอันนี่แกล้งคืออย่างนี้ผู้ชมเวลาเขาไปกินหมูกระทะเขาสิซื้อน้ำแข็งมาเป็นถังหลักตามตามปกติแหละเป็นถังหลักอะเขาเขาจะไม่สั่งน้ำเปล่าเขาเขาว่ายังก่อน
คือแอบรถให้แน่
ไปกินข้าวอันก็คือทำเหมือนกับว่าเรามารีวิวให้แล้วขอกินฟรีจังสิจริงๆอะอันอันรู้อยู่แต่ว่าเขาให้เป็นคอนเทนต์เนาะแม่นบ่ครับ
อ่าปัญหาคือคิดว่าบ่ได้เป็นคอนเทนต์ครับคือคือบ่ผมผมก็บ่ได้กินฟรีคือมันบ่ได้ถ่ายช่วงจ่ายเงินให้เห็นซื่อๆคือหลังจากเซาเซาถ่ายแล้วจ่ายเงินน่ะนะ
อ่า แม่นแม่นแม่น ครับ
ครับ
เออบรรยากาศใส่มองใดอันอันที่จะสร้างบ้าน
นั่นครับถมถมดินหม้องถมดิน
ถมดินไว้แล้วบ่
แม่นครับนั่นครับ
หลักหลายหมื่นบ่ไอ้ทางโซเชียลเขาเฮ็ดคลิปทุกทุกมือเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องที่เขาเจ้าเบิ่งอยู่
มัน ครับ
เฮ็ด YouTube มันพอได้บ่เฮ็ดเพจนี่
ได้ได้ครับเฮ็ดเพจบ่เคยได้แต่ว่า YouTube นี่ได้อยู่ก็ได้หลักหมื่นอยู่ครับถึงอยู่
นั่นเห็นบ่เพิ่นมีเงินจังซี่เป็นเป็นเงินเดือนเนี่ยครับพี่น้อง
ครับ
ได้หลักหมื่นเลยนะโอเค
แม่น
พาผมไปกินร้านอาหารเป็นร้านประจำเลย
ครับ ครับผม
ร้านเนี้ย
แม่นครับร้านร้านเนี้ย
ไปเอ้าเด็กน้อยก็มากวนเนาะซุ่มเด็กน้อยนี่ยังก็มาตัดอูตัดหยังวะติ
ครับ แม่นครับเด็กน้อยคนไทบ้านใดบุจั่งซี้แหล้วบางเที่ยก็เขียนว่าบักจั่งซี้เขามาบ่เห็นผมนี่แหละครับ
ไปเอ้า
นี่นะเดี๋ยวหา
เขาว่าอันเป็นคนบ่มีเวียกบ่มีงานผมก็ว่าอันก็เฮ็ดคลิปอยู่นี่งานแม่นบ่ครับ
เฮ็ดอยู่ครับนี่แหละก็คือเวียกงานผมครับ
นั่นแหละโอ้นี่ปั๊มนี่ล่ะที่อันเพิ่นก็มาใส่บริการอยู่เนาะ
แม่นครับ
เขาเจ้าบ่ว่าเด้เนาะ
บ่ครับเพราะมันมีห้องอาบน้ำอยู่แล้ว
เออ
นี่ๆสิฮอดแล้วนี่ๆเฮ็ดกับจิแจ่วฮ้อนมีหยังทุกอย่างครับขายอาหารเราทางนั้นพุ่น
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกินนำบ่ เพิ่นสิมีอาหารบ่ล่ะนี่ตอนนี้นี่คือปิดจังซี่
อ้าว นี่เนี่ยลูกเจ้าของร้านเปิดไปครับ
ร้านเปิดไปร้านเปิดไปครับ บ่ได้เปิดร้านโอ้ไออันเพิ่นสิพามากินหั่นดอกว่าเพิ่นร้านแซ่บเพิ่นเอาใดล่ะเฮาอัน
พอแล้วข้างโรงเรียนเท่านั้นล่ะครับ
ไปขายโรงเรียนโอเคขอบคุณครับ
ข้างโรงเรียน ครับผม
เออมันเปิดบ่ล่ะนะ
เปิดบ่ล่ะเปิดบ่อ๋อ
เปิดร้านบ่ครับ เปิดร้านบ่ครับ
โอ้ย
บ่เปิดสองร้านแล้วพี่น้องเอ้ย เลาะหาร้านกินข้าวครับเพราะว่าร้านโปรดตัวเองเนี่ยก็ปิดมาสองร้านแล้ว ร้านเมื่อกี้บ่
ครับแม่น
นี่ เปิดไปครับดิ มีก้อยมีลาบอยู่เนาะ
มันเบิดนะครับมันเอาหมายวันพระมื้อนี่
โอ้ย
ครับในอำเภอยางตลาด
โอเคไปย่างตลาดเติมน้ำมันครับพี่น้องร้านมองไหนนี่
ใช่แม่นครับแถวๆนี้
เออไปเลย ตอนนี้เรามาถึงที่อำเภอยางตลาดแล้วครับมาจากบ้านอันกาฬสินธุ์พี่น้อง หาร้านก้อยครับ ขับมาจากบ้านอันประมาณแปดเก้ากิโลแล้วครับนี่ เนื้อสดร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดป่ะเนาะเนี่ย
แล้วร้านนี้
โอ้ยนี่นี่นี่ลาบก้อยต้ม เฮ้ย มีก้อยบ่ครับนี่ อ้าวโอ้ร้านโปรดเพื่อนน้องอันเพื่อนพามากินว่าสั้นครับเดี๋ยวผมไปพูดกับ พูดกับพี่โก้พาแดกก่อนนะครับพี่น้องครับ พี่โก้พาแดกนะครับเดี๋ยววันนี้จะเซอร์ไพรส์อันกาฬสินธุ์ผมเชื่อได้ว่าอันกาฬสินธุ์น่ะ น่าจะจำพี่โก้ไม่ได้ ผมกำลังกินอยู่เดี๋ยวผมจะให้พี่โก้เนี่ยย่างเข้าไป ไปขอพี่อันถ่ายรูป ถ่ายรูปจังแซงสิป่ะเนี่ยผมก็เลยสิโอ้ยกินข้าวน้ำกันเด้อครับผมจะบอกสินะ พี่โอโอ้ย ได้อยู่บ่ครับเออนั่งลงครับนั่งน้ำกันเท่านั้นล่ะ อันสิเป็นยังไงพี่น้องครับ แม่ค้าเอายังแซ่บมองนี่ก้อยบ่
อยู่นี่ก้อยค่ะ
แม่นอาจจะเป็นก้อยครับ
ก้อยนะครับแม่ก้อยก้อยก้อย ก้อยครับต้มเอา อันนี้ร้านชื่อร้านอะไรนี่
ร้านสามพี่น้อง
โอ้ยร้านสามพี่น้อง
แม่นครับสามพี่น้องก้อยลาบลาบก้อย
ค่ะ
สามพี่น้องลาบก้อยอู้เขียงเนื้อพุ่นไหม
ค่ะค่ะไก่ย่างปลาเผากะมีค่ะก้อยฟักก้อยซอย
ก้อยเลยแม่ ก้อยฟักครับ
ก้อยฟักครับครับ
ค่ะ
พี่อันมากินดูป่ะครับร้านนี้
มากินครับตะกี้มากินดูอยู่ครับเพราะว่าจนเจ้าของร้านจำผมได้พุ่นล่ะ
บ่โอ
<laughs> เคยมาทาย้กินอยู่ตาโดน
ย เพิ่นบอกว่า มีแต่คนบอกว่าเพิ่นมาหากินฟรีแมนบ่แม่
ๆบ่จ่ายเงินอยู่
เพิ่นกระจายเงินอยู่นี่แหละค่ะ
นั่นเห็นบ่
จ่ายตามปกตินะค่ะ
นั่น
ครับ
เราบ่ได้กินฟรีจักเที่ย
เออ เป็นพยานเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ครับ
นั่นเป็นพยานพี่อันบ่ได้กินฟรีเด้อ
นั่นแหละครับผม ครับก็จังไดก็จะมองข้ามครับ <laughs> คือคนก็จับผิด <laughs> มองข้าม
จ่ายอยู่ค่ะจ่ายทุกเทื่อล่ะ
โอ้ เฮึบเฮึบเฮึบ เอาหันนี้อันหยังเอาบ่ โอ้โห นี่แหละครับพี่น้องก้อยแบบบ้านเฮาเลย อันภูท่าแร่พามากินร้านนี้ครับร้านโปรด เอ๊ะ อันมากินร้านดีดูเนาะ
ครับผม
โอ้ ร้านอยู่ตรง
ครับอยู่แถวผ่านสี่แยกไฟแดงครับพยางตลาดไปไปทางโพนทองครับผม
อ่า สิไปทางโพนทองเนาะแยกย่างตลาด
แม่นครับ ครับผม
ซื้อว่าร้าน
สามพี่น้องครับผม
สามพี่น้องปลาเผา
ครับผม
ลาบก้อยต้ม
ครับ
ลองมือกันนะแซ่บปานไหน มาเลยครับไข่เหนียวมาเลย
อันนี้เมนูแรกล่ะพี่อัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืมมาไหนนี่
<laughs>
ฮะ
มาไหน
มาอยู่นี่
โอ้ใจใจโจเนาะใจโจเนาะเออเวลาทำ
สวัสดีครับโอ้คุณอันคุณอัน
YouTube นี่อันเนี่ยเฮ็ดแล้วก็เอาลงเอาลงเอาลงเขาส่วนมากเขาเบิ่ง YouTube บ่ส่วนมาก
เบิ่งก็ติดตามช่องคนอื่นก็บ่ค่อยได้ติดตามปานใดดอกครับเป็นส่วนน้อยที่ติดตามครับ
แม่นบ่ครับ
ช่องอื่นครับ
ไม่ค่อยรู้จักดาราหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ปานไหน
เอ่อก็ก็รู้จักหน่อยครับแต่ว่าก็บ่บ่หลายปานใดครับ
เออรู้จักมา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 
นี่จ้าเมนูแรกนี่เลยก้อยเลย
นี่ ก้อยแบบ แบบฟักแบบฟักเอาเอาลองเบิ่งดูเด็ดการบ่ อ๋อ อาการด้วยล่ะ
อืม ครับเพราะว่าร้านนี้มันเคยมากินแล้วมันแซ่บอยู่นะครับ
ผม อืม
เลยว่าอยากให้พี่มาลองกินเบิ่งว่ามันแม่นฝีมือเลาสิเปลี่ยนแปลงบ่
อืม
ครับผม
อืม
อืม
ผมมีนะ
ครับ
มีการไอ้เรื่องมือนี่
ครับ
เต็มที่เลย
โอ้มื้อนี้ขอบคุณพี่เอสมากๆครับมื้อนี้ครับ
เต็มที่เลยน้องเอาจังยัง
ขอบคุณ ครับขอบคุณพี่เอสมากๆครับที่มาเยี่ยมมายามครับมื้อนี้
คิดฮอดกัน
มาฮอดบ้านผมเลยกาฬสินธุ์
อืม
มื้อนี้ดีใจหลายครับ
เต็มที่เลย
คุณอีทขาเอาดีบ่ค่ะ
ฮะ
เอาดีบ่
ก็ว่าดีเติบอยู่แล้วก็เอาเอาดูอยู่ เอาดีพร้อม
บ่แม่นเอาเอาเอาดีงัวบ่
อ๋อ เอา เอาอยู่จ้าอ๋อ อืม
ไอ้ไอ้พี่ครับ
สวัสดีครับผม
ขอถ่ายรูปน้ำหน่อยบ่ครับ ขอถ่ายรูปน้ำหน่อย
ถ่ายอยู่เลย เอาได้ได้ไหม
ไอ้ทายอยู่ทายอยู่ครับ
เป็นเพียนกาฬสินธุ์มาครับเนี่ย
แม่แม่
แม่นครับผม
โอ้สวัสดีครับขอขอถ่ายรูปหน่อยนะครับเด้อ
ครับสวัสดีครับผม โอ้ครับได้ได้ครับผม
แต่เอาทั้งสองคนเลยครับ
ผมน้ำบ่เอาเอาคู่ก็ได้ครับแฟนครับพี่อันเอาเป็นสองคน
ครับผม
ผม
อืม
ครับ
เอาตัวเอาจะรูปนะครับยันผมไม่เยอะน้อยครับ
ครับ
เออโอเคโอเค
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับผมครับครับครับ ครับ
กินของกันหมดแล้วครับ เด้อไอ้แฟนครับไอ้อันบ่ รู้จักกันบ่รู้จักไอ้เบิ้งเคยเบิ้งพี่อันบ่
ติดตามเรา ที เอฟ ซี ครับ
ไอ้ซีอ๋อ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับผม
ครับผม
มากินข้าวบ่ล่ะครับ
โอ้เกรงใจไหมครับ
บ่ได้กินเก๋มารถคันอยากกินเนี่ย
เกรงใจเกรงใจ
กินข้าวไปล่ะครับ มารถเอฟซีอัน
วันนั้นได้กินแล้วแต่ว่า เอา
จังหน่อยจังหน่อยครับเอามา
เอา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 จังไงก็ได้ครับท่านแล้วหิวอยู่พอดีนะ
เนี่ยอันคนคนใจดีเนาะ
ขออนุญาตนั่งน้ำเลยนะครับได้ไอเด้อ
ครับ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  ครับ
ครับมาเรากินแล้ว
ขอข้าวเหนียวจักกล้องนะครับ
เอาไอ้ยับไปพี่อันอยู่อยู่บ้านนี่ก็ ย่างตลาดตะหน่อยเลยดิ
แม่นครับแม่น
ตะหน่อยแล้ว กินแล้วกินแล้วเป็นยัง
โอ้โห <laughs> โอ้ย
เบิดเลย
ขนาดนั้นเลยวะครับ
ครับคือแบบครับ
โอ้
แฟนคลับได้อัน โอ้ สองคำเบิดเลย
ครับ
เบิดได้ครับเบิด
อ๋อ
ก้อยก้อยอีกนะครับก้อยยักษ์ยานะครับ
โอ้ดีใจหลายเลยมาก่อน
ผมพูดไปน้ำได้กินกับ มันหิวเขาเนาะ สิหิวเขา แมนบ่ล่ะ แฟนคลับอันไหม อายุบ้านนี่บ่ครับ
ผมอยู่แถวเจ้านี่แหละครับ
อ๋อ จากอันกาฬสินธุ์เนาะ
ครับอู้แล้วผมมักเล่าตัว เบิ่งเล่าเดี๋ยวยัง
โอ้ ไม่กินอะไรด้วย
ครับผม
บรรยากาศก็ดีเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า ตอนนี้แซ่บแซ่บอยู่ ครับแซ่บ ลาบรสแซ่บไหม
หรือว่าเขา
เบิดแล้วครับ
ให้เราไปโอ้ยให้เราไปนั่งตัวใหม่ว่าเขาสิบริทาย ไอ้บอกกันเขาท่านได้กินเลย
เอ่อ ก็ นั่งนั่งโต๊ะไม่ก็ได้ครับพี่เพราะว่าไอ้มันเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกินว่านั่นนะครับ
แม่นบ่
มันสิสิกินสิกินสิกินแล้วมีเอียดอยู่นะ
โอ้ดิ
จานกินบ่อิ่ม
กำลังทายบอกกันกำลังทายอยู่
เออมันกำลังทายอยู่
ไม่ได้ได้ ได้ได้ขออีกจานได้ป่ะครับมัน เป็นเรียบแซ่บไหม
ขอเอาขอยักจานเนี่ยยักจานนะ เอฟ ซี
เอฟ ซี เรา ติดตามเบิ้งเราตลอดเด้
ผมผมพูดกับอันไปเรื่อยๆเลย
ครับผม
<laughs>
แซ่บเนาะร้านนี้เนาะ
แซ่บอีครับ ครับ
โอ้ยสิอย่าส่วนไปซุ่มซีมหาได้เจ้า โอ้ โอ้ย ก้อยได้สองคำหนึ่งแล้วเบิดเลยไหม
สิบ่ได้แยกโต๊ะนั่งดิ
เฮ็ดงานยังล่ะครับเนี่ย
ผมก็เฮ็ดรับจ้างทั่วไปครับ
เอาเอากินให้มันอิ่มมันเป็นยังหรอกแต่ว่าก็
เบิดเบิดแล้วครับครับขอจัดการได้ได้ป่ะครับ
เอาสองรถไป
สองจานบ่
เออ
ก้อยบ่
เออก้อยก้อยสอง
เอาแม่เอาก้อยสองจานแม่
เห็นไหม
เอาเลยนะครับ
อยู่บ้านผู้ใดเฮ็ดกับข้าวให้กินล่ะ
ผมก็
บ่แม่นอันเจ้าไหม
ผมอ่ะ
เออ
กินไปเรื่อยครับ
กินไปเรื่อยๆ
ครับกินไปเรื่อยๆพูดหมองไงเพื่อนๆกินผมก็กินไป ส่วนมากก็บ่ได้บ่ค่อยเฮ็ดครับ
ขนาดหิวมาแต่ไสวะ
เบิดแล้วครับขอจัดการนะครับ
เอามาอีกนะ
แต่
ติดตามอันมาโดนหรือเปล่าครับ
ก็รู้เบิ่งมาโดนแล้วครับ มื้อนี้เลยมาพ้อตัวจริงพอดี
บังเอิญเนาะ
ครับ แต่ว่าลาบเราแซ่บอีหลี
ยามใดสิอิ่มล่ะพี่อีท
จริงๆนะผมก็เลยต้องกิน
อาจารย์ว่าเสียมารยาทบ่ครับ
เอาไว้ครับขอเขาเลยครับ
จะกินได้จักจานนะนี่
บอกแล้วบอกแล้วนะ
ครับ เอาละมั้งครับ ไอ้ไอ้อยากพอได้บ่ครับเพราะว่า ผมอยากจะกินได้ไหม
บ่แม่นเฮาสิได้
โอ้
ได้บ่ได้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 อยู่บ่
เฮาสิได้ เฮาสิได้ถ่ายนะเฮาสิได้ถ่ายเพิ่นก็
สิได้
เอา
สิได้
บอกให้เขาหยุดก่อนได้ไหมแบบ บอกให้เขาหยุดก่อนเพราะว่าเราถ่ายรายการอยู่อะไรเงี้ยถ้าผมพูดมันจะดูไม่ดีพี่อ่านพูดเลย
ขออีกจานก่อนได้บ่ครับ
เอ่อหยุดหยุดสักก่อนได้บ่ครับเพราะว่าขอถ่ายรายการก่อนได้บ่ นั่นนะครับ
มันอิ่มแม่ครับเดี๋ยวจังไงได้
เข้าห้องน้ำก็แป๊บนึงนะ
ไอ้มันรถหยังครับ
อืมมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้
ครับผมมอเตอร์ไซค์
ดีใจหลายผมได้มาพ้ออ้ายมัน
ครับผม
ขอก้อยจักจานได้บ่ครับ
ฮะ เว้ยเขาสิได้ทายบอกของเขาเนี่ยสิ
ขออิ่มเดียวครับ
โอ้หลายเนาะแล้วว่า
มันได้ขาดช่วงหรือไหมมัน
โอ้
ไอ้ใดๆก็เอิ้นผมมากินแล้วแม่ผมก็อ๋อ
ขออีกจานกันนะเอา
ครับไปจัก
จานหนึ่ง
ได้
เอาจักจานได้ไหม
ขอบคุณครับ
หาจานได้ไหมก้อยหาจานได้ไหม
แบบ เอาไหมครับกินไปกันเรื่อยๆครับ พอกินของก็มาว่าเนี่ยพอดีเลยอะไร เหลืออะไร โอ้ยจานได้ป่ะครับ
อะอะ ตัวจานสุดท้าย ใช่บ่
คือว่าจานสุดท้ายคือว่าจานสุดท้าย
ผมมันยิ้มแล้ว
เอาท่านในไทยเอาท่านในไทยอยู่ดิ
หลายเลยเด้ เออหลายเลยเด้
หกจานเลยไหม เจ็ดเลยไหมนี่ไหม
ขอยัง
เอาเอาจานไง มาครับมา
บ่เห็นหน้าเห็นหมดแล้วบ่มาเจอบ่เห็นตลาด
โบเอิญเด้อ
จำผมบ่ได้บ่
ได้ได้พ่อไปครับโอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี มา พอพอนั่งครับอันกาฬสินธุ์
สวัสดีครับพ่อใหญ่
ครับครับโอ้
อันไหน เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนมากินก้อยครับ
ไม่เรียนที่ครับ
พอพอพอ ชิมเลย
โอ้ลูกไส้
เตรียมรถตู้ เอาพ่อชิมอ่ะ
ครับครับครับ
เออเดี๋ยวสั่งมาให้
มาอะไรครับมาจังเลยมาจังมาเลย
แมนพ่อ นี่เขาเดี๋ยวมีตู้เลยสตาร์ทเลยอ่าซุ่มซุ่มหนีไปก่อนได้ออันนี้ เอฟ ซี ของ อันเพิ่นมากินข้าวมามาถ่ายรูปเลยเอิ้นกินข้าวนำ พ่อนี่ เอฟ ซี ของ Eed_Ponglang
เอาเอาไทย
เอาคือเบิดไว้เถอะได้ได้ได้
ไทย
อ่ะ ไปฝากโกโปรไว้แย่งไปสั่นละ ไปเฮา โอ้ยจะกินเยอะขนาดนี้ กูก็บ่ไหวแล้วขึ้นรถทัว ขึ้นรถ ผมให้น้องคนหนึ่งถือโกโปรอยู่ตรงโน้นนะครับเขาจะทำงาน ครับฝากไว้นะครับคลิปนี้ครับนี่เลยครับ
โอ้ย
นี่ครับเจ อะไรอ่ะ
จะโฆษณาอะไรกันนักหนา ก็รู้อยู่แล้วมันบำรุงตับโอ้ยเสียเวลาเขาดูคลิปหมด
เอา เอา เอาก็ของดีก็ต้องมาแนะนำดิ
ก็รู้อยู่ว่าของดีแต่ไม่ก็ต้องโฆษณาขนาดนั้นก็ได้
โฆษณาเนี่ยก็คือขายได้ก็เอามาเลี้ยงพวกเราทีมงานนี่แหละ
มันก็เข้าไป แอล พี เอส แอล พี สองสอง แค่นั้นเอง
นี่แหละไลแอด แอล พี สองสองสำหรับคนที่ดื่มนะครับดูแลตับบำรุงตับนะครับไปตรวจแล้วค่าตับสูงนะครับตับในเขาเรียกว่าไขมันในเลือดสูงไขมันในตับสูงนะครับนี่กินนะครับผู้ชมกินตอนดื่มก็ได้หรือว่าตื่นเช้ามากลัวแห้งกลัวปวดหัวตัวนี้ช่วยได้นะครับเจสมินไลแอด
ไม่
แอล พี สองสองนะครับแค่นี้ไม่ได้เลยไงโฆษณาแค่นี้
มันเสียเวลาไปเข้าไปดูคลิปกันดีกว่า นี่มันของดีอยู่แล้วใครก็รู้โธ่โฆษณาอยู่ได้
เดี๋ยวต้องต้องไปเฉลยแหละครับลงมาจากรถตู้แล้ว เอ้า ยังนั่งอยู่ครับนี่
อยู่ครับบ่ทันอิ่ม
โอ้ท่านอิม
ครับ
พี่อัน
ครับ
ว่าอีหลี
อา
หูจักบ่นี่คนคนนี้
บ่แหล้วบ่รู้จักครับ
เอฟซีนี่ไหม
บ่รู้จัก
มันกินไปหกเจ็ดจานเลยดินี่ก้อยเนี่ย
อา จั่งว่า
บ่หูจักบ่ครับ
บ่ครับบ่รู้จักเลย
อันนี้โก้อีสานพาแดกหูจักบ่นี่
บ่รู้เลย
เดี๋ยวนะเสียวให้เบิ่ง นี่นี่เห็นบ่นี่ โก้อีสานพาแดกเรากิน นักกินคนอีสานมันเฮา
โอ้บ่
บ่ฮู้บ่ครับ
โอ้
บ่เคยเบิ่ง
บ่เลย
เป็นในตอนเรากินก้อยคักๆงึดบ่ครับ
เออ
ปกติเรากินได้หลายคนนี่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 
เออ
เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจาน
ผมว่าหลายอยู่เดะส่ำนี้
หลายบ่
หลาย
บ่งึดบ่ครับตอนแรก
เงิดคือกันครับ
เอาก็คือผู้หามันก็เจ้าเศร้ากิน
เออก็เว้าอยู่
ห้ามเลยเราก็บ่ฟังครับ
ต้อนรับโก้อีสานพาแดกครับผมครับ คนเก่งมันห้าวคือกันคนมีฝีมือคนมีความสามารถอ่านก็มีความสามารถ
ครับ ครับ
นี่แหละดีใจได้มาเยี่ยมมายามเนาะ ตามคำของ เอฟ ซี แล้วครับผู้นี้ครับ พาโก้อีสานพาแดกมาเซอร์ไพรส์นะครับฝากพี่น้องเอเดอร์ให้กำลังใจคนบ้านเฮาครับ อันกาฬสินธุ์นี่กดไปใน YouTube กด subscribe เพื่อนแน่โก้อีสานพาแดกกับกด subscribe แน่คนบ้านเฮานะครับพี่น้อง
ครับ
อ่าพี่โก้นี่คนคนสารคามเขยสารคาม
ครับผม
นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่คน อ่าไปตามโลกสมัยใหม่ที่เพิ่นทำมาหากินนะครับเมื่อนี้ได้มาพออันเนาะพาโก้มาเจอกันเคยเห็นบ่ครับพี่โก้
ครับ
ผมเบิ่งเล่าเลยอยู่ ครับอันคนกาฬสินธุ์นี่แหละผม
นะ
ติดตามติดตามครับ
ติดตามเพื่อนบ่
เรื่อยครับ
เอาเอาเอาเออโอ้เนาะเอาเงินกู เนี่ยตอนใดเนี่ยมองใดเลย เนี่ยได้รถบ่
บ่
เนี่ยตอนใด
เนี่ยตอนจกโทรศัพท์บางหัน
บ่ เอาโอเคลาไปก่อนพี่น้องครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ย กูก็เพิ่งเห็นนี่เลยเว้ยเป่าแค้นใส่เขียง ก่อนนะอัน <laughs> เอา